คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ได้นำสูตร สิบล่างมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่ง เป็นสูตรใหม่นะครับที่ลุงเนียงได้ทำขึ้นมาทดแทนสูตรเก่านะครับที่หลุดไปนะครับ ซึ่งสูตรนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสถิติย้อนหลัง มาทำให้ดูทั้งหมดนะครับ เก้างวดนะครับเก้างวดก็ลองติดตามชมดูนะครับแล้วก็นำไปพิจารณาหรือนำไปทำดูนะครับว่ามันจะเข้า หรือเดินดีหรือไม่นะครับ เอาละครับ สิบล่างสูตรนี้นะครับ ก็วิธีทำนั้น ก็คือเป็นสูตรที่ทำง่ายมากนะครับ ง่ายมากจริงๆนะครับแต่ว่าความแม่นยำนั้น ไม่ธรรมดานะครับถือว่าไม่ธรรมดา นะครับ เอาละเราก็มาเริ่มคำนวณกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ อย่าลืมนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับลุงเนียง ด้วยนะครับ ลุงเนียงไม่ได้หวังอะไรนะครับ ลุงเนียงหวังแค่นี้พอนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับวิธีคำนวณนะครับก็ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปนะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัวล่างก็ตั้งลงไปนะครับการคำนวณนะครับก็แค่เอา หลักหน่วยบนมาบวกกับหลักสิบล่างนะครับแล้วก็บวกหกคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำผลลัพธ์มา บวก หนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ทุกครั้งทุกงวดไปนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ ก็ ห้าบวกสี่นะครับก็เป็นเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ ก็ต่อมา สองตัวล่างก็ออก เจ็ด เก้านะครับเจ็ด เก้า หลักสิบก็คือเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา สาม บวกเจ็ดก็เป็นสิบ สิบบวกหกก็เป็นสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หก บวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกเจ็ด แปดนะครับ หลักสิบก็คือเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมานะครับหกบวกเจ็ดเป็น สิบสาม สิบสามบวกหกก็เป็นสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกเก้า ศูนย์นะครับเก้า ศูนย์ หลักสิบก็คือเก้าก็เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ หนึ่งบวกเก้าก็เป็นสิบ สิบบวกหกก็เป็นสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกเจ็ด เก้านะครับเจ็ด เก้าหลักสิบก็คือเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมานะครับงวดต่อมา แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะครับ ต่อมา สองตัวล่างก็ออกหนึ่ง เจ็ดนะครับ หลักสิบก็คือหนึ่งนะครับก็เข้าที่เลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็ได้หกนะครับ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกหก ศูนย์นะครับหลักสิบก็คือหกนะครับ ก็เข้าที่เลขหกนะครับ งวดต่อมานะครับศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหก ก็เป็นสิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกสี่ สองนะครับหลักสิบก็คือสี่ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา สามบวกสี่ก็เป็น เจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็ได้หก ต่อมา สามตัวล่างเอาสองตัวล่างก็ออก สาม หนึ่งนะครับ สาม หนึ่งหลักสิบก็คือสามนะครับ ก็เข้าที่เลขสามนะครับ ก็ ยังไม่หลุดนะครับยังเดินดีนะครับ ก็เก้างวดติดนั้น นะครับสถิติยังบริสุทธิ์นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าหลัก สิบล่างงวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับ ก็มาคำนวณกันเลยนะครับ สี่บวกสามก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม บวกหนึ่งก็ได้สี่ บวกหนึ่งก็ได้ห้า บวกหนึ่งก็ได้หกนะครับ ทีนี้เราก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับ งวด นี้เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ยังไม่จบนะครับ สำหรับสูตรนี้ มันมีสองสูตรชนกัน ซึ่งสูตรแรกที่ลุงเนียงได้ลงให้ท่านผู้ชมไปแล้วนั้นนะ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่ สูตรนี้คือสูตรหลักสิบ ล่าง นะครับ ไม่เกี่ยวไม่มีสองสูตรนะครับ มีสูตรเดียวขออภัยจริงๆนะครับ ก็ รอลุ้นกันนะครับ วันที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ซึ่ง ก็ หลักสิบล่าง งวดนี้เลขที่ได้ก็คือ สาม สี่ ห้า หก นะครับ สาม สี่ ห้า หก ซึ่งเป็นหลักสิบล่างนะครับ ลองนำไปพิจารณาดู เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ